ดูดูรอดรอดรอด ศูนย์สองอะไรเองต่อกู
มึงดูช้างดิหกศูนย์ห้า
<laughs>
ไอ้เหี้ย
น้องออยลอยจูบ
I don't do this often, you caught me off guard. All of my friends said you moved out west. You tell me stories underneath sunsets. Could it be more than just one night?
โอ้ยเกือบตาย หมึก
Kissing the cab ride, head turning left, right. Get a ticket for two to wherever you choose. Drinking some red out of the blue. You say my name with your accent, makes me remember how much I missed you. Hope you're
มาดิ
ไปเอาเลยเอาเลยดิเอาเลย
มันได้แล้วเนี่ย
นี่ก็ดีกว่ามันเวลสี่อ่ะ
มันได้อะ
ไม่เป็นไร รอดออกมาก็พอแล้วมึง
รอดไหม รอดเหรออาร์มเอ๊ะ
คุ้มไหมเนี่ย
ไม่ กูไม่ควรจะได้ด้านล่าง ครับ ครับ ตัวรูนเจาะร้อยมา
ปกติก็ใช้เจาะร้อยอยู่แล้วลิกเตอร์
กูเคลียร์เลนช้ากว่าก็มาเถอะมึงสี่ก่อนแล้วไงวะ ไม่หมายความว่ามึงจะเก่งกว่ากูวะ มาเถอะ
Sunday mornings and midnight lights, turning to songs that you watch me write. Stole your sweater on that night.
เอาไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมมันไม่ขึ้นแบบเฮ้ยตายหมดนะนั่น
พ่อกูสั่ง
So your mind when you're gone, baby, please don't be long. I got my
เวรกรรมเวรกรรม เฮ้ยสวยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะช้างแม่งเอาจังวะ
เฮ้ย ช้าง <laughs> ช้างเป็นสัตว์กินเนื้อไง
ไอ้สัส
ไม่รู้จักช้างเป็นสัตว์กินเนื้อ
อะไรนั่น เอาเวเลสเข้ามาตายทีละตัวทีละตัว
บะอามได้ฟ้าแล้วมาเอาแดงเลยได้ฟ้าแล้วมาเอาแดง
เออเออ
เอาเวเลสเข้าไปตายแถมว่ะ เอ้า
เฮ้ยทำไมช้างมันเอาจังเลย เอ้ยดีเข้าเดนเข้าเดนมันดิ มันอยู่ล่างมันอยู่ล่างเอาได้
มึงไปเอากลางต่อได้ไหม
ได้ แต่กูไม่อยากไป
อืมช้างดุ ช้างตกมัน
ช้างตกมัน เอาเลสกูหาย หายไปไหนหายไปไหนหายไปไหน
รับเมื่อเช้าห้าร้อยครับ ครับ อ่ากูรอดเฉยกูได้ยินเสียงเสียงปลาหมึกมันอันติอยู่โน่นนะ
ใช่มันอยู่อันตีอยู่ล่าง
อ๋อกูได้ยินถึงข้างบนเลยนะ
เออมัน อย่างนั้นแหละ
แต่ช้างกูดุจริง <laughs> ช้างเป็นสัตว์กินเนื้อกูบอกแล้ว ใครคิดว่าเป็นสัตว์กินผักไม่ใช่แล้ว
ช้างกินผักไอสัตว์สับไหนวะเนี่ย
ช้างเป็นสัตว์กินเนื้อเอาไงมา
ช้างก็กินพืชดิวะเฮ้ยอะไรนั่น กูคุมกันเอง
กูมาเล่น
ลองงัดได้มันตายเลยเพื่อน จริง
ไม่เก็บคลิปให้กูอันนั้นอ่ะ อุ้ยบนกูไปละ
ไม่เป็นไรได้ล่างอยู่
บนเข้าพร้อมกลางเลยเว้ย
เฮ้ยกูโดนอะไรวะโอ้โดนงัด กูไม่ได้คิวเลยเมื่อกี้
ศูนย์สองไว้เอรันดอร์กู
มึงดูช้างดิหกศูนย์ห้า
ช้างเป็นสัตว์กินเนื้อกูบอกแล้วไม่เชื่อกูเอง
เมตาไหนวะเนี่ย ไอสัตว์ฮาเกิน
เอาเอาแดงปะ
เวทเลยเพื่อน
ไอ้เหี้ยไม่มีแดงใช้สักตาเอา
เอาอันตีแล้วเหรอ
รีโตนมันดิ
เฮ้ยดูดิ มันจะเล่นคนเดียวเลยปะวะไอ้เหี้ยกูจะให้มันเล่นคนเดียว ไอ้สัตว์
มึงมาเล่นป่าเลยมะ มึงมาเล่นป่าเอา กูมันจ้วงช้าเพื่อน
อุ้ยเยอะไอ้เหี้ย
โอ้ยอาร์มแรงมากแรงมาก
ขอบคุณที่ผลักออกให้
ได้เลย
ไม่มีเลือดวะเลือดโลวะ ใจนักสู้
เฮ้ยเฮ้ยช้างอีกแล้ว
ช้างมันเอาเนี่ย
ดูดูแล้วเออถ้ารอบนี้ช้างได้กูกูปิดเกมทิ้งอ่ะ บอกอาร์ม damage หลักช้างกดสองปุ๊บมันตายอย่างเงี้ย
แม่งหาเกินไอ้เหี้ย
แปดหนึ่งอ่ะอาร์ม <laughs> ช้างคิวเยอะกว่าฟาร์ม
ยังเอาไอ้เหี้ย ช้างไม่น่ารักเลย
เออช้าง
ดูดิมันอะไรขนาดนั้นเฮ้ยดูดิ
เฮ้ย
มันจะอะไรขนาดนั้นวะเอากูแข็ง
เฮ้ย
เกินได้ทีแล้วเอาใหญ่ เก้าสอง ไม่อิ่ม หิว
ช้างเป็นสัตว์กินเนื้อกูเคยบอกแล้วใช่ไหมอาร์ม
หาเกิน
ก็แดกเยอะเกิน ช้างเป็นสัตว์กินเนื้อครับ
หาเกินไอ้สัส อะไรขนาดนั้นวะนั่น
ภารกิจคนตีป้อมไม่คุยกับใครทั้งนั้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูรอดัก
เจ็บนะเว้ย
อาร์มเอาเมดแม่งในป้อมเลยไหมอาร์ม
เอาได้ก็เอาเอ้ยงัดงัดงัด
สองตัว
กูโดนแข็งอ๋อกูโดนแข็งอ๋อ
ปลาแตก
โมโหอ่ะ
มาดิไปไหนล่ะ
ไปหาไอ้เฮียลาบิวแล้ว
ไม่ใช่มันวิ่งไปพุ่มซ้ายเมื่อกี้
เอากลางต่อได้ปะไม่ได้
ไม่ได้กูเห็นคิวเลน
เฮ้ยคิวเลนจะตาย
กูนี่ละซอยมัน งานไม่โดนว่ะตาย กูไม่ได้คิวแหละ
เย็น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 
ทำไมกูปิง กูนักตีป้อมนี่หว่า
เฮ้ยมันจะตายหมด
อืม
เออไอ้เหี้ย ทำไมกูไม่ได้ฆ่าเลยวะ
กูแหลกอ่ะกูแหลกแหลกอ่ะ กูแหลกอ่ะ แหลกอะไรไม่รู้อ่ะ
ทำไม
ไปช้างแห่
ถอยไปเพื่อน ตีป้อมอีกสักทีหนึ่งไป เออ ลองงัดหน้ามันเลยกูบอกเลยกลางได้ฟรีกลางได้ฟรี
เออมันมันแหลกอ่ะอามันแหลกแบบแหลกเกินแหลกน่าเกลียด
โอ้ไม่แตก ไอ้ช้าง
ว้ายกูแห้งว่ะ กูดึงไว้ตั้งสองอ่ะเล่นเด็ก
โว้ แหลกอะไรวะเนี่ยอ๋อ
ใช่ไหมอ่ะเน็ตมันลงมาปะ
ไม่ไม่ไม่มันจริงกับเกมอะ
กูเกมกูแหลกอ่ะ โอ้ยช้างกูเอาอยู่แล้วเว้ยช้างเออไปละหนึ่งตัว
เฮ้ยช้างเกิดอีกแล้วเว้ย ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ
เปิดดาร์กใช่ปะ
ก่อนดีกว่ามั้งจบเลยดีกว่ามั้ง
เออจบเลยดีกว่า
ทีมบนดันอยู่นะเว้ย
กูไม่ได้ชูลิกเตอร์เลยเนี่ยมาเล่นช้างอ่ะ
โว้ย ไม่กอดโอ้
เปิดอ่ะ
เซนกา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตีป้อม
คีปมันไม่เข้าเพื่อน คิวเลนมา แห้งหมดกูบอกเลยแห้งหมดจังหวะนี้
เออโอ้งัดไม่ติด
น่าจะเอาป้อม
เออใช่ กูจะตีป้อมอย่างเดียวเลยเมื่อกี้
ลาวิวมันตีคนไงเมื่อกี้
อืม มีเกิดทำไมไม่ใช้เกิดวะ
ใคร
ลาวิว
ไม่ใช้หมดแล้วเหรอ
อืม เออ
เอาดาร์กดีกว่ามั้ง อ้าวไอ้สัตว์ เวรกรรมเวรกรรม โอ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหแรงเกิน
อะไรแรงวะ
คิวเลน
คิวเลนเหรอ กูบอกแล้วมันแรงเฮ้ยช้างกูโอ้แหง
ไม่คิวเลนมันแรงยังวะเฮ้ย กูยังไม่กดดูดใหญ่เลยเมื่อกี้อ่ะกูแห้งก่อน ได้ยินว่าบัฟมาไหมเหรอ
ยังไม่บัฟแพทต่อไปเนี่ย
ไม่แต่มันแรงจริงนะเว้ย
แต่มันแรงอยู่แล้วอ่ะ ว้าย
พวกมึงก็แยกกันไปกันหน่อยเอ้ยเอ้าแตก
ไอ้เหี้ยมึงดูมันปาดดิ โอ้โห
เอ
ดูแม่งเล่นด
อจะแพ้จะแพ้ไอ้สัตว์
ี
ไม่ได้แบบนี้ไม่ถูกต้อง
ดูทีมเราแม่งเล่นดิ
ไอ้เหี้ยช้างแบกขนาดนี้จะแพ้ได้ไงวะ ปล่อยไปเลยช้างปล่อยไป
เอ้ยทำไมขึ้นมาไอ้เหี้ยมันจะตายห่าแล้ว
เย็นๆดิวะต้องรวมนะเว้ย
เย็นแค่ไหนแล้วเย็นแค่ช้างไม่ออกเปิดแมปอะสิบหกสิบสี่อะกูนึกว่าป่าไอ้เหี้ย มันดูช้างช้าง ช้างกลัวหมดแล้ว ตามมาไหม สวยคิวเลน เมียนไปเคลียร์เลนอยู่ โอ้ปลาหมึกเอาอันนั้นมาปลาหมึกเอา เอาฟาร์มมาอาม
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
คิวเลน คิวเลนคิวเลน
มึงจะขนาดไหนกันวะ จะขนาดไหนกันวะ
เฮ้ยเฮ้ยจบจบจบ โอ้เวเลสเกิดว่ะ
จะขนาดไหนกันเชียววะ
เวเลสเกิด กูแทงให้ไหม
แทงเลย
เอาทำไมกูกันไม่ได้เหรอ เพราะเวเลสกูไปดักคีไปเหี้ยโคตรลาบ
<sighs>
โอ้ยลิกเตอร์ไม่ได้โชว์เลยช้างโชว์แทนกูแล้ว
ช้างเป็นสัตว์กินเนื้อ หาเกิน
<laughs> พันสองร้อย โอ้โห ช้างเอ็มอาร์ม
เฮ้ยแน่นอนอยู่แล้ว
<laughs>
ไม่ต้องสืบหรอกเอาจริงนะ เฮ้ยช็อตสุดท้ายต้องให้ Eland'orr นะเว้ย โอ้ยทำไมได้ที่สี่วะ